ขึ้นได้อะ เน่เห็นเปล่าแล้วก็ลงมาค่อยๆลงครับพี่ ไงเล่า <laughs> นี่ครับ แก๊งดิฟ AirBoat ครับผมมาพี่กุ้งมาใกล้หน่อยพี่ สามหนุ่มสามมุม เล่นเรือกันนะครับหลังจากเล่นเครื่องบินที่สนามอบจ มีพี่กิมิพี่กิมิพี่กุ้งพี่วัดผมครับสี่คน <laughs> ของพี่กุ้งรอทำสีนะครับสีแดงสะท้อนแสง ไปพี่ผมชนตูดเออดัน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 
เดี๋ยวไปวัดเข้าแก
<laughs> เออทำเป็นรถไฟเลยนะ <laughs> สามสีแก๊งหวานเย็นแก๊งหวานเย็น
เดี๋ยวอาทิตย์นะผมกลับมาทำ
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยเอ้ยถอยหลังหน่อยเอ้ยถอยหลังหน่อยเอ้ย <laughs>
โอ้
นี่
ปล่อยมั่งมีวัน
มีหอนมีหอน เหมือนรถบัมเลยอ่ะ โอ้ดูเสียงพี่วัดตีน้ำเนี่ยปะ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 เว้ย โอ้ซิ่งซิ่งเลย ของพี่วัดเร็วสุดเลยเว้ย พี่วัดโชว์หน่อยโชว์พี่กุ้งหน่อยที่บอกว่าเหินไปตรงสีดำขึ้นได้อะ เน่เห็นเปล่าแล้วก็ลงมาค่อยๆลงครับพี่ ไงเล่า <laughs> เอาพี่กุ้งเอามั่งเลยเลย
เฮ้ย ที่หายลงนู่นเลย
โอ้ขำเลย เลยท่านกระโดด คือมันเหมือนสปอยเลอร์ไงที่พี่วัดแต่งมา มันก็ยกตูดกดหน้า
เฮ้ยของพี่ไม่ลงอ่ะเมื่อกี้
ไม่ล้มไม่ล้มเหรอ
มันลอยอยู่เงี้ย มันลงไปตั้งแต่ตับพอดีอ่ะ
<laughs> พี่กุ้งแรงกระโดดข้ามไปเลย <laughs> โคตรแรงเลย โอ้เห็นไหมเริ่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 มอยู่มือแล้วเริ่มเร่งแล้ว อ๋อ เฮ้ยจวกจวกเกือบจวก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ่าเกือบพลิกเกือบพลิกเกือบพลิก
เรื่องดวงดีไปเปลี่ยนฐานวะ ลืมไปฐานก้อนเก่าอยู่
เนี่ยพี่เอาไม้เกี่ยวขึ้นตรงนี้ได้ นี่ของพี่วัดพี่เบรกพี่เบรก
ฐานก้อนเก่าอยู่
อ่าได้ได้เราเริ่มซิ่งกันแล้วนะครับ <laughs> สามสี่ลำนะครับ <laughs> เฮ้ย <laughs> อันแน่มีปัดตูดมีปัดตูด ดูพี่กีพี่ไปไกลเลยพี่กีพี่ไปไกลเลย
โอ้ ไม่กล้าเร่งสุด
มันมันน่าจับตัดปีกนะพี่นะ
ไม่กล้าเร่งสุด
มันน่าจับใส่ปีกเลย <laughs> มันจะลอยจะลอยให้ได้เลย
เออ เออ ไม่กล้าอาสุดนะเนี่ยบอกบอกตรงๆเลย
Mayday Mayday
ช่วยก็ช่วยไม่ได้เนี่ย
เรือสเกลพลิกคว่ำครับ นั่นแหละครับ แต่ว่าเราเคลือบ speed ไว้นะครับเราตะกุยใบพัดใต้น้ำได้แต่ต้องเบาๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมอเตอร์มันจะร้อนจัดนั่นแหละพี่ค่อยๆมาคว่ำก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
คว่ำก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเคลือบกันน้ำไว้หมดครับ
ทำไม่ได้นะ
speed receive ผมก็ทำได้พี่ ได้ครับผมก็ทำได้
แต่มันจะตะแคงอะเดียวมันไม่นอนคว่ำอย่างนี้
ใช่แล้วก็ค่อยๆมาเหมือนกันโฟมก็ทำได้เพราะมันเคลือบไว้